ตำหนักพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าพวงสร้อยสอางค์ ในพระราชวังดุสิต ภายในพระราชวังดุสิต มีการแบ่งเขตพระราชฐานออกเป็นฝ่ายหน้าและฝ่ายใน โดยเขตพระราชฐานชั้นในนั้นประกอบด้วยพระตำหนักและตำหนักอันเป็นที่ประทับของเจ้านายฝ่ายในหลายพระองค์ ตำหนักพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าพวงสร้อยสอางค์ เป็นตำหนักที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างพระราชทานเป็นที่ประทับของพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าพวงสร้อยสอางค์ พระขนิษฐา ซึ่งเป็นพระราชธิดาพระองค์ที่ เจ็ดสิบเจ็ด ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และองค์ที่ สิบ ในเจ้าจอมมารดาเที่ยง ปัจจุบันใช้เป็นสถานที่จัดแสดงนาฬิกาโบราณและของที่ระลึกจากต่างประเทศ